Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เก้าขวบแล้วลูกเนี่ยยายอะ
วันนี้ วันนี้ยายจัดวันเกิดให้หลานใช่ไหม
ฮะ สุขสันต์วันเกิดเพราะว่าเนี่ยเก้าขวบลูกยาย
วันนี้ยาย ยายจัดคนเดียว
ยายพาไป อ่าไปเกิดไปคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลพะเยานั่นน่ะลูก
ยายจัดคนเดียวใช่ไหมวันนี้
โอ้ยอะไรก็ได้อะไรก็ลงอะยายหมอหน้าไม่เป็นไร
<laughs>
ยายรับเละเลย นี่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 มาเร็ว
อ่ะแม่ซื้อ
มาเร็วมาเร็ว
อ่ะแม่แม่ซื้อเนื้อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นะ
อ่ะกินลูก
มาแล้วเก้าขวบโอ้ย
เร็ว หมูเค็มหมูเค็มแม่รับนะ
โอ้
แล้วเขาไปเดินไปอยู่ด้วยกันสองหน่อล่ะ
เห็นชัดไหมลูกมันกินอย่างเงี้ย
พี่แมมด้วยแม่ พี่แมมด้วย
เดี๋ยวกันสิ
เห็น เห็นชัดเลยแต่หมูเค็มหมูเค็มกินกินกินกันจากในกรงเลย
เห็นนะ เห็นชัดเลยที่มันกินใช่ไหม
แล้วไม่ยอมออกมาจากกรงกัน
แบกแปลกประหลาดว่ะ
ทีวันนี้ไม่ยอมออกมาจากกรง
เปล่ามาเร็ว
เออ
ไอ้นี่จุ๊
เอาเอาเอาปลามาหามีทำไม
อะ เปล่าเร็วเร็วเร็วนี่สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
นั่น นั่นบังกล้องหมดแล้ว บังกล้องหมดแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะ เป่าเปามานี่ลูก ต้มลงนะแปดโมงเช้าแล้วเป่าเปามานี่ เออ เออมันกินแบบทุกทรมาน เอา อืม
พี่ซูโม่เจ้าของวันเกิดเขาอยู่ในกรงเขาไม่ยอมออกมา
อืม อืม อืมเอ้ยเอ้ย
<laughs> แล้วไปอยู่ด้วยกันสองพี่น้องด้วย
เออ อืมเอาเอา เอาแม่มเดี๋ยวก่อนนี่เป็นวันของเขา ของแม่มาเดือนตุลานู่นน่ะ
ของแมมเดือนตุลาของอังเปาเดือนอะไร
ของเปาเดือนเออพฤศจิกาเอ้ยกินก็ไปคำใหญ่ๆนั่น ดับก่อน